แสดงนะครับในส่วนของ การแสดงชุดสุดท้ายนะครับ ชุดที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นในส่วนของท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับตำบลห้วยโพธิ์นะครับก็ขอให้เตรียมตัวด้วยนะครับ
ยองยองขี้
ครับในลำดับต่อไปนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็จะได้รับชมการแสดง ของกองคลังและศูนย์สามวัยนะครับในการแสดงชุดที่มีชื่อว่า อ้ายมาสี่คนครับ เชิญรับชมณบัดนี้ครับ
มาทำไม ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา ไปกับเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง ในดวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าที่เที่ยวทางไกลไม่เดือนเก้า สกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือเจ้า เดินทางเศร้า นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายวัน น่าสงสารเสียทีก็เอาทำเป็นเศร้า ให้เราเอาใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาความรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย อยู่ไปจะเป็นของฟรี สุดซึ้ง ที่ ขอให้โชคดีโชคดีนะที่ไม่มา สี่คนสี่คนสี่คนไอ้มาสี่คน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 ไอ้มาสี่คนแม่นะมาสนใจไอ้แม่ให้น้องไปบอกแม่บอกน้ำแน่ ไอ้มาสี่คน
เต้นเต้นเฉย
ไอ้เป็นคนอีสานไอ้มาหางานที่คนไอ้แน่ให้น้องไปบอกแม่ ให้น้องไปบอกแม่บอกพ่อน้องแม่ ไอ้มาสี่คน ตั้งใจละมาหางานทำแบบพระเจ้าบอกกระเสือกกระสนจากอามากับผู้สี่คนจากอามากับผู้สี่คนขอร้องสักคนพิจารณาแน่ขอร้องสักคนพิจารณาแน่
ได้ฟังก็ยิ่งสงสารที่มาหางานนั้นก็เป็นเรื่องดีถามหน่อยได้ไหมคะคุณพี่ทำไมวันนี้ต้องมากันสี่คนหนึ่งคนสองคนก็ยังเหลือสามคนก็ได้ทำไมต้องมาสี่คนเป็นอย่างที่มาสี่คน
คนแรกบ้านมันอยู่ใกล้ไอ้กินบ่ได้เลยเห็นใจอีหลีคนที่สองครอบครัวยากจนพี่น้องหลายคนเงินทองมันสมคนที่สามตกงานคนแล้วปลูกหัวมันแก่เศรษฐกิจบ่ดี คนที่สี่ก็คือตัวไอ้ คนที่สี่ก็คือตัวไอ้ลูกน้องเข้าไปลูกเมียก็รอ สี่คนสี่คนสี่คนไอ้มาสี่คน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 ไอ้มาสี่คนแม่นางมาสนใจไอ้แม่ให้น้องไปบอกแม่บอกพ่อน้องแม่ ไอ้มาสี่คน
เรามาขึ้นเหตุผลที่มาสี่คนจะทิ้งกันได้ไงหนึ่งคนสองคนไม่ได้สามคนไม่ใช่อย่าขาดใครสักคนสามัคคีรักกันเข้าไว้น้องขอเปิดใจจะรักไว้ทั้งสี่คน จะได้ไว้สี่คน
คนแรกเฮ็ดหยังก็ได้สบายสบายบ่ไหว คนที่สองก็ต้องกังวลเกิดมาเป็นคนต้องการเฮ็ดดีคนที่สามนี่การเฮ็ดแอวเบิ้งนิสัยแล้วมันก็เป็นคนดีคนที่สี่ไปเป็นตัวอายคนที่สี่ไปเป็นตัวอายได้ยังไงสิจักให้ทันที อายสิบอกไปใส่ขอฝากหัวใจไว้ที่น้องหลาน พร้อมเพื่อนที่มาอีกสามคนพร้อมเพื่อนที่มาอีกสามคนจะรับใช้คนน้องนางต่อใจจะไม่ไปไหน สี่คนสี่คนสี่คนไอ้มาสี่คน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 ไอ้มาสี่คนแม่นางก็สนใจแน่ให้น้องไปบอกแม่บอกพ่อน้องแม่ ไอ้มาสี่คน